สวัสดีครับ ช่อง lsm99 Sport นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะทีเด็ดฟุตบอลทุกวันนะครับ และข่าวสารที่น่าสนใจทั่วทุกมุมโลกนะครับ ช่วงนี้ฟุตบอลใหญ่ๆ ก็ยังปิดอยู่นะครับ ก็จะมีลีกเอิงนะฮะหนึ่งลีกครับตอนนี้เริ่มกลับมาเตะกันแล้วนะครับ เริ่มมีการเก็บตัวนะครับ หาซื้อนักเตะเข้าทีมกันนะครับ ข่าวล่าสุดก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะจะปิดดีลแรกนะครับดอนนี่ฟันเดเบกนะฮะกองกลางชาวฮอลแลนด์ครับวัย 23 ปีนะครับ สัญญาที่แมนยูยื่นไปนะครับ ยื่นสัญญาไป 5 ปีนะฮะค่าตัวประมาณ 40 ล้านยูโรนะครับ หรือ 35.7 ล้านปอนด์นะครับ ข่าวนี้นะฮะ ตอนนี้ก็โอ้โห เป็นกระแสแรงมากนะฮะ ว่ามีการตรวจร่างกายต่างๆแล้ว มีการเซ็นสัญญาแล้วนะฮะ แต่ก็ยังเป็นข่าวกระแสที่แรงนะฮะ ตอนนี้ครับ มาคัส แรชฟอร์ดนะฮะ กองหน้าคนสำคัญของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ก็มีข่าวเรื่องดอนนี่ฟันเดเบกออกมาเนี่ยนะฮะ มาคัส แรชฟอร์ดนะฮะ ไปกดใจทวิตเตอร์นะฮะ ฟาบริซิโอนะฮะ โรมาโน่นะฮะ สร้างกระแสกันใหญ่นะฮะ ว่าไม่น่าพลาดแล้วนะฮะ ในการที่ดอนนี่ฟันเดเบกจะเข้ามาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในเร็ววันนะฮะ รุ่นพี่นะฮะในทีมชาตินะครับ อย่างราเวนฟาราฟานะฮะ อดีตนะฮะมิดฟิลด์คนดังนะครับผม ก็ยกนะฮะดอนนี่ฟันเดเบกและคู่ควร ได้การย้ายทีมระดับแมนยูไนเต็ดนะฮะ พร้อมทำให้แมนยูแกร่งขึ้นนะฮะ ดอนนี่ฟันเดเบกนะฮะเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ เป็นกองกลางสารพัดประโยชน์เล่นหน้าต่ำก็ได้นะฮะ เล่นกองกลางตัวรับก็ได้นะครับ และผลงานนี้ยอดเยี่ยมสุดๆเลยนะฮะ คือช่วงที่ผ่านมาในระยะที่แบบ 7-8 เดือนเนี่ยนะ ดอนนี่ฟันเดเบกมีข่าวกับแมนยูมากนะฮะ ว่าจะมาแล้วจะเซ็นแล้วจะอะไรแล้วนะฮะ แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา เพราะว่ามีเรอัลมาดริดอีกทีมนึงนะฮะที่ ให้ความสนใจแล้วก็ติดต่อไปนะครับ และรุ่นพี่อย่างฟันเดอร์ฟาร์นะฮะเผยคำพูดว่านะฮะดอนนี่สมควรได้ย้ายทีมแบบนี้แล้ว เขาเล่นให้อาแจ็คได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงเวลาที่ผ่านมา และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังต้องการนักเตะแบบดอนนี่ฟันเดเบกอยู่ นี่เป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขานะฮะ ตอนนี้เราทุกคนจะได้ตามเชียร์เขาอย่างเต็มที่ นี่เป็นการย้ายทีมที่คู่ควรทุกประการนะครับ เป็นการพูดของฟันเดอร์ฟาร์นะฮะ นี่ก็เป็นมิดฟิลด์นะฮะ ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ ซ้ายหางการนะฮะ สถิตินะฮะของฟานเดเบกไม่ธรรมดานะครับ ลองดูสถิติกันฮะฟานเดเบกนะฮะเข้าอยู่ทีมเยาวชนแจ็คตั้งแต่ปี 2008 นะฮะ และได้โอกาสขึ้นมาเล่นทีมสำรองในช่วงปี 2014 นะฮะ และใช้เวลาไม่นานนะฮะ ไม่ถึงปีนะก็เลื่อนมาเล่นทีมชุดใหญ่นะฮะ ตอนนี้ฟานเดเบกนะฮะ ประเดิมลงสนามให้อาแจ็คเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2015 นะฮะ เป็นเกมยูโรป้านะครับ พบกับเซลติกนะฮะ และหลังจากนั้นนะก็ได้เป็นกำลังหลักสำคัญนะฮะ ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะฮะ ด้วยผลงานที่ดีนะฮะ เริ่มต้นกับอาแจ็คนะฮะทำให้หลายสโมสรในยุโรปให้ความสนใจฟานเดเบกมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปอร์ โรม่า บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกนะฮะ ในช่วงนั้นนะครับ แล้วฟานเดอเบกเนี่ยเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งนะเล่นเจ๋งมากนะและเด็กอายุ23 ปีอ่ะใส่เสื้อหมายเลข10อ่ะมันเป็น S ของทีมอ่ะเป็นนักเตะคนสำคัญอ่ะมันกัปตันทีมเงี้ยฟานเดอเบกอ่ะสามารถวิ่งไปทั่วสนามนะฮะวิ่งทั้งเกมไม่มีหมดนะฮะที่ผมเคยดูแชมเปี้ยนลีกนะฮะแม่งวิ่งทั้งเกมจริงนะพาอาแจ็คเข้ารอบลึกๆกันนะครับล่าสุดนะฮะและสามารถสร้างสรรค์โอกาสได้ด้วยนะครับเล่นเกมรับก็ดีเกมรุกก็ดีนะครับเหมาะกับแผนการเล่นของโอเล่กุนนาร์โซลชามากนะฮะด้วยระบบ 4-2-3-1 นะฮะโซชาเนี่ยชอบใช้งานกองกลางตัวรับนะฮะอยู่หน้าแผงหลังนะ2ตัวนะฮะซีดีซีดานเทนเนอร์ราชันชุดขาวนะครับที่ชอบใช้ระบบ 4-3-3 ก็สามารถเล่นได้เข้ากับกองกลาง3คนเช่นกันนะฮะฟานเดอเบกนะฮะคือไปอยู่แมนยูก็ได้นะครับไปอยู่เรอัลมาดริดก็เข้าแผนนะครับมีทีมต้องการนะทีมใหญ่นะระดับแมนยูนะระดับเรอัลมาดริดนะฮะผมว่า2ทีมนั้นไม่น่าพลาดแล้วนะฮะและผลงานนะใน4ฤดูกาลหลังนะฮะ2017 2018 2019 2020 นะครับรวมการลงเล่นนะฮะ159 แมตช์นะฮะยิง40 ประตูนะครับแอสซิสต์34 ประตูนะฮะถือเป็นตัวเลขที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ก็ยังเป็นข่าวอยู่นะครับผมแต่ผมว่ากระแสข่าวออกมาเงี้ยผมว่าแมนยูไม่น่าพลาดละคงได้แล้วแต่ผมยังงงว่าทำไมเรอัลมาดริดยังเงียบๆอยู่นะยังเงียบๆนะว่ามีข่าวใครเลยนะเงียบๆครับผมก็ฟุตบอลยังน้อยอยู่นะเรื่องทีเด็ดนะผมขอไว้ก่อนนะครับอาจจะเป็นวิดีโอต่อไปนะครับที่ผมจะทำทีเด็ดขึ้นมานะฮะขอให้มีคู่สำคัญหน่อยนะครับผมยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับแนะนำเว็บดีๆนะครับใครสนใจก็กดคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้นะครับหรือว่า @lsmgo นะครับบริการดี24ชั่วโมงนะครับฝากถอนภายใน1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องนะฮะการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากช่อง lsm99 Sport ไว้ในดวงใจด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ